โอเคนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับผม ก็ตามคำขอนะครับ เป็นแนวนอนแล้วนะฮะ ใช้วิธีการคลาสสิกนะฮะในการ <laughs> เอาโทรศัพท์อีกเครื่องนะฮะมาอัดนะครับผมเพราะว่าโปรแกรม อัดแอปหน้าจอของ iOS นะฮะยังไม่เสถียรนะครับ ก็อัดได้แต่แนวตั้งนะครับผมวันนี้ก็เลยแก้ปัญหาเลย กลัวจะดูยากนะครับผมก็เลย ใช้แบบนี้ดีกว่า น่าจะ work กว่านะครับผม ถ้าไม่ชัดยังไงก็บอกแล้วกันนะฮะ มันอาจจะเบี้ยวๆนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะวันนี้มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์เห็นนิ้วผมไหมเนี่ยอ๋อเห็นนิ้วด้วย เล็บดำๆนิดนึงนะฮะ อ่ะไม่ต้องไปสนใจ <laughs> แล้วมันจะตัดเล็บเลยดู อ่ะโอเคนะครับ ก็เป็นอีเวนต์จี้มาใหม่นะฮะมาดูกัน ผมก็เพิ่งจะอัปเดตไปเมื่อกี้เหมือนกันนะครับ มาดูว่าเป็นจี้อะไรนะฮะ อยู่ตรงไหนนะตรงนี้นะฮะ ผ่านจุดสตาร์ทนะครับ 65% นะครับ เมื่อเพิ่ม ค่าผ่านทาง 4 เท่านะครับ เป็นเหมือน skill หรือว่าอะไรเขาเรียกว่า skill หรือจี้ติดตัวของอีไก่นะครับอีเจี๊ยบอ่ะ เดี๋ยวไปดูนี่ 65% นะ อยู่นี่ตัวละคร ไหน เอามาทำไมตรงนี้ เจี๊ยบนะครับผม skill ของเจี๊ยบนะครับผมนี่ เมื่อผ่านจุดสตาร์ทนะครับ แต่เจี๊ยบนี่ 80% เยอะกว่านะฮะ วิธีการหานี่ วิธีการหาน่าจะรวม fix ไม่ใช่รวม fix รวมสุ่มนะครับผม เฮี้ยมากอีกแล้วนะฮะสำหรับอีเวนต์นี้ แม่งดูดิ ให้รวมนะครับ เอาชิ้นส่วน A สักอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นชิ้นส่วนอะไร เดี๋ยวไปดูก่อน สุ่ม1 ใน 5อีกแล้ว อ่ะสำหรับใครอยากได้จี้ไหนก็ลองไปรวมดูนะครับ นี่มีอันนี้เป็นสีน้ำเงินอันนี้ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะฮะ น่าจะเป็นห้ามพลาดหรือเปล่าผมดูคร่าวๆเมื่อกี้นะ จี้ไม่รู้ห้ามพลาดนะครับผมรวมกับ A อะไรก็ได้นะฮะ จะได้มีสิทธิ์ลุ้นรับ1 ใน 5 ก็คือมีจี้ กล่องบิน คริสตัลโข่งคริสตัลหมวกนะครับ แล้วก็จี้ใหม่ แล้วก็ลูกแก้วนะฮะ ที่ดูด นะครับ ดูดทั้งไปกลับนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นน่าจะสุดฮิตนะคะอันนี้ มีหลุมดำ มีบินด่วน มี ดูด4ช่องลูกข่างนะฮะ แล้วก็แผนที่ผิดพลาดนะครับ และอีกอันก็เป็น แปลนคริสตัลนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะหายังไงเนี่ย เอ้ย นี่เหรอ นี่ประกาศนะฮะ ผมก็ยังไม่ได้อ่านนะครับผม ไอเทมไม่ถูกต้องอะไร มันแก้ไขแล้วนะครับ อยากเป็นเศรษฐีไหมล่ะ โอ้ อันนี้อะไรของแม่งอะเติมเพชรนะฮะ ส่วนอันนี้ พินัยกรรมของมหาเศรษฐีนะครับ เป็นชื่อจี้นี้นะฮะ S นะครับ ถือว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยนะ เพราะว่าอัพเต็มเนี่ย S บวก 65% เอง ถ้ามันแบบ เท่าๆกับไอ้ skill ของอีเจี๊ยบเนี่ยมันน่าหามากเลยตัวนี้ จี้ตัวนี้ น่าจะหายากนะครับผม คือต้องสุ่มชิ้นส่วนมาเสร็จแล้วมารวม นะครับ พอรวมเสร็จก็ต้องเอามาสุ่มอีก โอ้โห แล้วไอชิ้นส่วนเนี่ย ผมว่าหายากแน่นอน ไม่ต้องสืบเลย นะครับ เหนื่อยนะฮะ อีเวนต์แบบนี้ ต้องสุ่ม สุ่ม สุ่มเฮียอะไรสุ่มเยอะแยะนะฮะ เอาแล้ว กิจกรรมแลกเปลี่ยนนะฮะ อ่ะ ก็ไปแลกเปลี่ยนได้ไปดูที่กิจกรรมไอเทมนะฮะ ส่วนนี้ login นะครับรางวัล login ก็ลองไปอ่านดูนะฮะ อ่ะ แน่นอนครับ ลด 50% นะครับ ลดราคาเพิ่ม 50% อัตราการตีบวกนะฮะ อัพ A เต็มได้ GA นะครับ อัพ GA บวกเต็มก็ได้ J บวกนะครับ 1 ชิ้น อัพเครื่องราง S เต็มก็ได้แสงสว่างเหมือนเดิมนะครับผม เล่นรอบที่1 รอบที่2 รอบที่3 โอเค ไม่มีเพชรเลยนะครับ มีแต่เงิน มีแต่ทองนะครับ 30,000 แล้วก็ ตัวสุ่มนะครับ พรีเมียม อะไรประมาณนั้น ชนะ victory คูณ2คูณ3คูณ5นะครับ อ่ะ ได้ของหมดเลย ไหนอันนี้รูปภาพถูกต้องอะไรมา อ๋อ แลกเปลี่ยนนะครับ อ่ะ มันแก้ไขแล้ว โอเค แล้วแม่งไม่บอกว่ารวมยังไงได้ ยังไม่ได้อ่านเลยนะฮะ ไหน หาไม่เจอนะฮะ อันนี้เหรอ รวม จี้ รวมหนังสือรวมจี้ห้ามพลาดนะฮะ จี้กี่ได้ก็ได้ ประเด็นคือกูจะหาห้ามพลาดกับไอ หนังสือสุดฮิตที่ไหนนะฮะ บอกไหม ก็น่าจะสุ่มนะครับ อย่างนั้นนะฮะ อ่ะ โหดร้ายเหลือเกิน ผมจะเปิดใน ของที่ผม ในกล่องจดหมายผมก่อนนะครับอ่ะ เอา ไหนมีปะแน่ น่าจะยากนะครับผม คืออีเวนต์แบบนี้เนี่ยแนวนี้ผมไม่มีดวงเลยนะครับ ที่แบบ หาชิ้นส่วนมาแล้วรวมแล้วได้เลยเนี่ยโอ้โหผมน้อยมากนะครับผมไม่มีดวงเลยนะครับสำหรับเรื่องเกมเศรษฐีเรื่องจี้เนี่ย คือจี้นี่หากว่าจะทันเขาก็ คือไม่ทันอยู่ในอีเวนต์นะครับผมต้องมาตามเก็บ นะครับไม่รู้เป็นอะไร มันหายากจริงๆนะ สำหรับตัวผมนะไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าแบบ จี้ใหม่ๆมาอย่างนี้ไม่ค่อยได้เลยนะครับผม โอ้หมดแล้วเนี่ย หมดชิบหายแล้ว ไม่มีแล้ว ต้องใช้เพชรแล้วนะครับผม แล้วไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีแสงสว่างมาด้วยนะครับอีเวนต์นี้ อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วกล่องของขวัญนี่จะได้มายังไงเนี่ย คืองงนะครับผม ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ2ชิ้นนี่ ได้1กล่องเหรอ อ๋อไอ้สีแดงนี่จะหายากหรือเปล่าเนี่ย น้ำเงินหาง่ายเหรอ ถึงต้องเอาน้ำเงินไปแลกแดงได้นะครับ อ๋อ แลกกันได้นะครับอ๋อ อ่ะ นี่คืออะไร3ชิ้นแลกเป็น S บวกได้นะครับสุดฮิต อ๋อส่วนใหญ่น่าจะมีกล่องนี้เข้ามาอยู่ในการสุ่มด้วยนะฮะกล่องของขวัญแดงกับน้ำเงินเนี่ย เรียกว่ากล่องของขวัญชุดใหญ่นะครับ นะ โอเค นะน่าจะมีอยู่ไอเหรียญทองนี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันดูนะครับ จะสุ่มสักนิดสักหน่อยนะฮะให้ดูแล้วกันนะครับ โอ้ยสั่นสั่นใจเย็น ใจเย็นเย็น นี่ครับความลำบากนะฮะ นะโอเค เดี๋ยวนี้ชื่อไม่ค่อยขึ้นนะครับผมไม่น่าจะขึ้นเลย เพราะว่าไม่เห็นมีใคร ได้อะไรเลยนะฮะ โอ้โหยากอยู่นะครับ มัน หนึ่งชิ้นนะฮะได้มาแล้วสุดฮิตลองไปรวมกันดูนะครับ อัปเกรด จ่านี่ก็ยังอยู่นะฮะ ไม่ต้องมาสนใจซอกเล็บผมนะครับผมน่าเกลียดมาก อ๋อ โหเลยจ่าหลายประโยชน์เลยฮะ เฮ้ย มีการสั่นนะฮะ โอเค เชี่ยแม่ง จะเอาไว้หน้าไว้หลังก็ได้นะฮะนี่ขึ้นอีเวนต์เหมือนกันหมดนะฮะเฮ้ย นี่ขึ้นเหมือนกันหมด มาดูกันว่าจะได้จี้อะไรนะครับมีสิทธิ์ได้ S แล้วก็ S บวกนะครับแต่ไม่รู้จะเป็นจี้อะไรนะฮะสุ่ม1ใน5นะครับผม จี้ใหม่นี่ โอ้โหดูครับ นี่แหละครับ นี่คือสุดฮิตนะครับฝั่งขวานะครับตรงนี้ ก็ อยากใครอยากได้อะไรก็ลองดูนะฮะ อีกสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับ ทำเป็น ตัวอย่างว่า มันออกยากขนาดไหนนะครับ ชิ้นส่วนเนี่ย ลูกแก้วมาเลยนะฮะ นี่ครับชิ้นส่วนไม่ค่อยออกเลย นี่นะฮะดูไว้นะครับสำหรับใครที่จะลงทุน ก็ดูเป็นแนวทางไว้นะครับ ยากชิบหาย นี่ ไม่มาเลยนะฮะ นี่ ลงทุนไปเยอะเหมือนกันนะครับ น่าจะประมาณ400กว่าเพชรแล้วนะฮะ เอาให้ถึง500แล้วกัน ดูว่า500เพชรเนี่ยจะได้กี่ชิ้นนะฮะ ได้แต่ GS นะครับ ลองอัพวนไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค เนี่ยนะฮะ มันได้ยากนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากหานะครับ อีเวนต์นี้ นะครับ ก็ทำให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะฮะ ส่วนเรื่อง เดี๋ยวจะมารวม แล้วก็ รวมให้ดูแล้วกัน สุ่มแล้วก็รวมให้ดูอีกทีแล้วกันเนาะ เอาแบบ เป็นตีบวกเลย แล้วก็ ทำเป็นว่า จี้ไหนจะออกดี <coughs> กำลังติดคอ <coughs> จี้ไหนจะออกดีกว่ากันนะครับ ฝั่งไหนนะฮะ ว่าจะฝั่งไหนจะได้จี้อะไรบ้างนะครับผม ไว้ดูคลิปหน้าแล้วกันเนาะ คลิปนี้ ก็แค่นี้แล้วกันนะครับ อีเวนต์นี้มันเครียดจริงๆนะฮะ มันแบบ มันหายากอ่ะ มันเหนื่อยนะครับ มันไม่คุ้มเลย เอาเลยซะเลยนะฮะสำหรับจี้นี้ก็ ไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากเลยนะครับ ไปเล่น EGF ดีกว่านะฮะสำหรับใครที่อยาก จะเล่นจี้นี้นะ เหมือนกันเลย แต่เจี๊ยบเปอร์เซ็นต์สูงกว่าอีกนะครับ ส่วนเดี่ยว4เดี๋ยวผมมาทำให้ดูแล้วกันนะครับ ไว้ ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้นี่เล่นโปเกมอนหนักอยู่พอสมควรนะครับ <laughs> แล้วก็บวกกับ โปรแกรมหน้าจอไม่ดีอ่ะ โอ้โห โคตรเซ็งเลยแบบอัดได้แต่ต้องแนวตั้งอ่ะ โอ้โห คนดูนี่จะแบบ ตะแคงหัวดูหรือเปล่า หรือจะพลิกคอมดู ผมว่า คิดภาพไม่ออกนะครับ ผมเลยต้องมาอัดแบบนี้นะฮะ โอเคเนาะ ถ้าดูไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ แล้วขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วย จะถึง10,000 ซับแล้ว อยากแจกของนะเนี่ย นะ โอเค เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันสำหรับของรางวัลนะครับ ที่จะแจกนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ อีเวนต์นี้ขอ จบลงแค่นี้ก่อนละกัน มัน มันยากนะครับ มันไม่คุ้มมันเลยนะฮะ ใครอยากได้ก็ลองไปหาดูนะฮะ มันสุ่มยากอยู่นะ ก็บอกไว้ก่อนนะฮะ ถ้าอยากได้ก็สุ่ม ก็ลงทุนไปเลยนะฮะสำหรับจี้นี้ พินัยกรรมของมหาเศรษฐีเนี่ย นะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย โอเค